แก๊สไปเอา มา มาหัว เออหัวไป หัวไป เออหัวไป มาละกูมาละ
Helmet protection.
ทำคลิปเจ้าปืน เอ็ม พี เก้า หรืออยากให้ผมเล่น เอ็ม พี เก้า นั่นเองผมก็จำไม่ได้แล้วนะว่าผมเคยทำหรือเปล่านี่จำไม่ได้จริงๆคือลืมแล้วอันนี้ยอมรับเลยว่าลืมแล้วนะครับเห็น เอ็ม พี เก้า อย่างนี้ก็นึกถึง เอ็ม พี เจ็ด เลยนะ <laughs> นึกถึง เอ็ม พี เจ็ด ปืนในตำนานนะครับซึ่งเอาจริงๆ เอ็ม พี เจ็ด เคยทำไปแล้วเนาะ เอ็ม พี เจ็ด เคยทำไปแล้ว แต่ เอ็ม พี เก้า เนี่ยผมจำไม่ได้จริงว่าผมเคยทำแล้วหรือเปล่านะครับแต่เอาเป็นว่าที่ตัวผมเนี่ยมีอยู่สิบแปดวันกันเลยทีเดียว เออมีอยู่สิบแปดวันเลย แต่ไอตัวสีทองเนี่ยมีอยู่แค่วันเดียวครับเอายังไงดีนะช่างแม่งแล้วกันครับไม่สนครับเปิดแม่งทั้งคู่เลยนะครับไม่สนนะครับ จัดไปครับส่วนฉายาเนี่ยเดี๋ยวเอาไงดีเล่นเป็นลั่นเลยดีไหมลั่นสี่เลยไหมอย่างที่บอกหลายๆคลิปเวลาผมเล่นปืนกลหรือผมเล่นสไนเนี่ยผมจะไม่ถนัดอยู่แล้วไงเออผมเป็นสายซองไงผมก็เล่นไม่เก่งอยู่แล้วก็ต้องบอกท่านผู้ชมไว้หลายคนนะบางทีอาจจะดูแล้วรู้สึกขัดใจนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเล่นเป็นฉายา อันนี้ก่อน ลองเอานี้ก่อนสักหนึ่งรอบเดี๋ยวถ้ามันยังไงถ้าผมเล่นโอเค เดี๋ยวผมจะใส่ลั่นสี่เลยนะครับมาลองกันหน่อยสิโอ้โหมาถึงก็มีใครมาให้ยิงก่อนเลยเฮ้ยเมื่อกี้เฮดเกียร์เด้งอ่ะใช่ป่ะผมยิงโดนหัวป่ะ ถ้าใช่นี่คือเล่นยากแล้วเนี่ย โอเคเก็บซากเขาครับ ผมว่ามันคงต้องลั่นสี่แล้วหรอมั้งเนี่ย ต้องใส่ลั่นสี่เล่นป่ะวะ <laughs> แต่ปืนนี้เนี่ยคนส่วนใหญ่เขาเล่นเขายิงแต่หัวกันเลยนะจริงๆผมเคยเห็นนะครับ โอ้ยิงแต่หัวกันเลยแต่คลิปนี้คุณจะได้เห็นการเล่น เอ็ม พี เก้า แบบยิงแต่ตัว นะครับและก็ ยิงกำแพงหนักมากประมาณนี้แหละมันก็มีอยู่ประมาณนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่ต้องกลัวนะคุณจะได้เห็นการยิงอัดตัว คุณจะได้เห็นการยิงอัดตัวแน่นอน และตอนนี้จะเล่นยังไงดี โอ้ทีม ทีมนี้ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะ ทีมเราเนี่ยเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย อืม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  ทีมทีมนู้นมีบาเลตเลยนะเอาเรื่องอยู่นะ เฮ้ยชิบหายแล้วยิงไม่โดน หัวมันต้องหัวโอ้ไม่ได้หัว โอ้บาเลตด้วยเอาเรื่องอยู่นะสองตัวเลยนะฮะบาเลตนะ แต่ปืนมันตรงนะปืนมันตรงอันนี้ผม มองว่าปืนมันตรงจริงมันอันนี้ผมคลิกย้ำๆเอาก็จริงอะเดี๋ยวลองคลิกค้างดูอะ คลิกค้างก็ ก็ได้นะ <laughs> มันก็ได้นะ ถือว่าดีเลยแหละ โอ้ยไอ้เหี้ยเฮดเกียร์เด้งกันนะเออมันทุเรศอย่างงี้ ผมยิงโดน ผมว่าผมยิงโดนหัว เออ มาดิโผล่อีกหัวป่ะเออ เออมาดิอีกหัวนึงเลย มา โอ้โหบาเลตเฮ้ยทำไมต้องอยู่ที่เดียวกันนะเพื่อน โอเค อยู่อยู่ไกลๆพอนะมันก็ได้เปรียบแล้วน่ะจริงๆอยู่ไกลๆก็ได้เปรียบแล้ว เฮ้ยโหได้ได้เรื่องอยู่เฮ้ย เออผมเปิดไอตัวสีทองมาดีกว่าลืมเลย เพิ่งเปิดเมื่อกี้ กูลืมง่ายจังวะ แม่ หลงหลงลืมลืมครับ อืมลั่นหัวอยู่นะ แต่ถ้าคนเล่นยิงแต่หัวลั่นสี่คงไม่จำเป็นหรอกมั้งหรือจำเป็นวะ <laughs> ไม่ใช่สายไม่ใช่สายนี่ไม่ใช่สายกลนะไม่รู้ไงว่า ควรใส่ฉายาไหน เอาเว้ยไม่เห็นหน้าประตูเลย โอ้โหบาเลตครับ เอาเรื่องว่ะ ตอนในทีมโน้น ให้กูได้โผล่หน่อยเถอะ ให้กูได้ยิงหน่อยเร็ว เอาไว้กูจะได้ยิงหน่อยเร็ว ขอยิงหน่อยเร็ว เออ headshot ขออีกหัวได้ไหม อีกหัวนึงอ่ะเออ เดี๋ยวเดี๋ยวใส่สุดก่อน เออ เสี่ยวสั้นในอยู่วะสั้นในมันตายยังวะตัวข้างๆอ่ะ บาเลตยังไม่ตายเลยอ่ะดูดิ กดตัว E เนี่ยกดปิด เอ้ยผมตั้งเป็นตัวนี้นี่หว่า คือถ้าคนปกติทั่วไปอ่ะไม่ได้ตั้งค่าอะไรอ่ะกดตัว B มันจะเปิดปิดเลเซอร์นะครับแต่ถ้าตั้งค่าแบบ ยังไงอะ ยังไงอะเปลี่ยนจากที่แบบยังไงเปิดปิดเลเซอร์ ค่าเดิมมันจะเป็นตัว B ใช่ไหมเออ เปลี่ยนมาเป็นตัว E เงี้ย เออช่างมันเถอะ <laughs> โดนยิงสามสิบเมตรแตกอ่ะ แต่บาเลตพวกนายนี่เม็ดเดียวเลยนะเว้ยรู้ป่ะ เฮ้ยเชี่ยตัวกระพริบ สวยตัวกระพริบ ไม่อันนี้ assist ไม่ใช่ตัวกระพริบ เออดีเออ โหทีมฝั่งตรงข้ามโดนยับขนาดแล้ววู้สอง สามบ้างโหจังวะ ยิงไม่โดนเลยเนี่ย <laughs> โอ้ตายิงเลยเนี่ย โอ้โหยิงโดนไหมเนี่ย ยิงไม่โดนเลยนะ หืมกูจะล้าซะหน่อย เฮ้ยโอ้โหเมื่อกี้เห็นชัดชัดเลยเฮดเกียร์เด้ง แก๊สไปอ่ะ มา มาหัว เออหัวไป หัวไป เออหัวไป มาละกูมาละ เออหัวไป เฮ้ยโอ้โหแม่ง ตัวกระพริบก็เยอะ ควันแก๊สอะไรก็เยอะมองไม่เห็นเหมือนกันนะเนี่ย โอ้กูมองไม่เห็นแล้วเนี่ยอยู่ทางซ้ายอ่ะเดี๋ยวขึ้นมาแน่เลย โหไม่ได้ว่ะผมไม่กล้าวัดเลยอ่ะ เออหัวไป อ่ะพยายามยิงก็โดนแต่หัวละ <laughs> โอ้สามบ้างทีมเขาเล่นดีว่ะผมเล่นมาตั้งนานนะผมสังเกตตั้งนานแล้วตามที่ผมบอกผมจะเล่นเป็นลั่นสี่แล้วกันน่าจะโอเคแล้วล่ะอ่ะเล่นแม่งห้องเฮดเตอร์เลยเดี๋ยวมาดูเนี่ยสภาพผมจะเป็นยังไงผมว่าผมไม่รอดอ่ะผมหัวแตกหัวแตนแน่นอน จะรอดเหรอวะเนี่ย นะห้องธรรมดาก็ไม่ใช่ว่าจะดีผมอะ เนี่ยจะรอดเหรอวะโดดลงมาก็แตกแล้ว แล้วโอ้โห โอ้โหโอ้ดีชิบหาย <laughs> เฮ้ยคุมไม่เป็นผมคุมไม่ได้เออ โอ้ โอ้ ลั่นน่ะ อุ้ยทำเป็นเล่นไปน่ะ อุ้ยผมคุมไม่อยู่นะเนี่ย เฮ้ยแต่มันก็เออมันก็โบ๊ะดีแล้วมั้งเออกูฟุกหรือเปล่าอะไรก็ไม่รู้อ่ะ <laughs> อุ้ย ผู้ต่างแตกต่างจากเมื่อกี้เยอะแหละโอ้โหทางขวาเพียบว่าแล้วล่ะว่าผมต้องเล่นไม่ได้แน่นอนเลยเพราะว่า เรื่องการยิงหัวมันไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับผมเลยนะ <laughs> แต่ลองยิงระยะไกลดูอ่ะระยะระยะไกลดูน่าน่าจะลุ่ง เออน่าน่าจะลุ่งแหละได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ครับผมพยายามคุมผมพยายามยิงให้โดนแล้วอ่ะ โอ้โหเยอะชิบหาย โอ้โหใส่กระสุนอยู่ อืม สวยทำดี อยู่ไกลๆพอละตะไม่ต้องเข้าไปใกล้ๆหรอกอยู่ไกลๆพอละ อยู่ไกลๆพอละ ให้คนเทพเขาเล่นไปครับระยะใกล้อ่ะ <laughs> มันก็เล่น ไม่ค่อยชินว่ะผมอะ <laughs> อ่าคุมไม่อยู่เลย <laughs> คุมปืนไม่อยู่เลย <laughs> มันยิงได้แค่ทีละหัวสองหัว <laughs> เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเริ่มยิงไม่ค่อยโดนแล้วเอาแล้วเอาแล้วทำดีทำดี โอ้ว่าแล้วเชียวหัวกูแน่นอนอ่ะบอกเลยว่า ไม่รอด บอกเลยตามไม่รอด เจออย่างนี้ตามไม่รอดแล้ว บอกเลยตามไม่รอด <laughs> เฮ้ยพูดตามตรงเลยไม่รอด ไม่รอดแล้ว อืม เฮ้ยโอ้เฮ็ดเก้ เฮ็ดเกียร์เด้งด้วย โอ้เฮ็ดเกียร์เด้งด้วยเหรอเมื่อกี้ผมเห็นชัดมากเลยคือแบบ โอ้โห ผมใส่หัวแม่นสิบแรงสิบเลยนะกลับเถอะ พอ ไม่สู้บอกเลยผมไม่สู้แล้วดูชื่อห้องนี้สิชื่อห้องอ่านว่าควยตุกเฮ้ยผมไม่เล่นธรรมดาแล้วนะครับตอนนี้คนดู จริงๆอยากเล่นห้องเฮนเตอร์ต่อนะ แต่เล่นธรรมดาแบบมายิงโดนโบโบหัวดีกว่าอุ๊ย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 อย่าอย่า อย่าอย่านะ เนี่ยถ้าแบบเนี้ยผมโอเคกว่าวะ เนี่ยถ้าแบบเนี้ยผมยิงโดน โดนมากกว่านะไม่ไม่รู้ดิมันรู้สึกแบบเนี่ย quick scope ไม่ไม่พูดผิดเอ่อ คือแบบพอยิงปุ๊บก็โดนเลยแล้วเมื่อกี้แบบ quick scope ก็ยิงโดนนะเมื่อกี้ quick scope ก็ยิงโดนเลยอะไรประมาณเนี้ยปุ๊บยิงโดนปั๊บเนี่ย เนี่ยอัดตัวยับบอกเลยอัดตัวยับ เฮ้ยในอัดตัวเกินไปแล้วไม่ได้เออผมจะพยายามยิงหัวผมบอกแล้วว่าผมจะพยายาม แต่ผมใช้คำว่าพยายามเนี่ยแหละเพราะว่าผมยิงหัวไม่แม่นเนี่ย <laughs> นี่ไงหัวไปดิไหนไหมหัวง่ายดีว่ะ เฮ้ยโอ้โห โอ้โหกูหนีเลย <laughs> ดูเลือดกูดิโอ้โดดลงมาเซอร์ไพรส์โนซอมไปแต่เฮ้ย กำลังอ่านข้อความเลยมาทำไมวะ อืมดีนะหัวเราไม่แตก เพราะหน้ากากของเรานั่นหนาแน่น ทำมาจาก วัสดุของกัปตันของโลกกัปตันอเมริกาโอ้โห ยิงโดนแต่ตัวแล้ว เย็ด เย็ด โอ้โหเล่นระเบิดนี้เลยจ้าเล่นระเบิดนี้เลย โกตะจับซองเลยจะบ้าเหรอนายห้องนี้มันโนซองไม่ใช่เหรอถ้าเราเล่นเนี่ยมันจะ ไม่ดีนะเว้ย แต่ก็อยากเล่นไง <laughs> หยอกหยอกเฮ้ยไม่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  ไม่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  อ่ะระเบิดไปดิ ปาไปก็นึกว่านึกว่าจะได้สักตัวสองตัว ปรากฏคือว่าไม่ได้เลย โอ้โหหน้ากากเด้งด้วยเมื่อกี้ รอรอแถวนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนตำแหน่ง เฮ้ยหน้ากากเด้งเหรอโอเคหน้ากากเด้งเนาะ แหมเสียดายระเบิดนะผมหมดแล้วนะ ล้มไปล้มไป อืมกูจะตาย กูจะตายแล้ว กูจะตายแล้วแล้วกูก็แตกเลย โอ้โหพอจะปาระเบิดโอ้โห กูรีบไปหน่อย เออตายมึง ตายโอ้โห โอ้ยผมว่าระเบิดมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะในมุมแคบอะนะ เพราะฉะนั้นถ้านายจะเล่นระเบิดแล้วก็ นี่ตรงนี้เลยเนี่ยโล่งๆมา เปิดทางให้แล้ว อยากเกียร์ใช่ไหมจัดให้เฮ้ยเพื่อนกูเออเพื่อนกูไม่ เออเพื่อนกู เออเพื่อนกูเพื่อนกูเพื่อนกูโดนเหลาเลยโอ้โห จบแล้วนึกว่าแบบ ขึ้นที่หนึ่งได้แล้วที่ไหนได้นี่คิวไม่ทันนะไม่เป็นไร ขอแค่ตานี้ยิงโดนยิงตายก็พอ
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm